เรียนนายธันวา ลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ประธานคณะกรรมการ นางขวัญตาประสานสงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1กรรมการประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่2ดิฉันนางนัศญวรรณ ถ้ำเสือ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดบ้านพร้าว อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่2พอสังเขปดังนี้ โรงเรียนวัดบ้านพร้าว ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลทำนบ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดบ้านพร้าว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน 57 คน มีข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน นักการภารโรง 1 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำเสนอนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และมีการประกันคุณภาพในสถานศึกษา 1.6 การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการได้มีการร่วมกันวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกับคณะครูบุคลากรที่เกี่ยวข้องและร่วมกันจัดการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนอย่างหลากหลาย ทั้งในโรงเรียนนอกห้องเรียนและร่วมกับชุมชนเครือข่าย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศกำกับติดตามครูผู้สอนในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนโดยการจัดชั่วโมงสังคมแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อร่วมการแก้ปัญหาผู้เรียน ข้อที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย มีการนำนโยบายที่ได้รับมอบหมายสู่การปฏิบัติเช่นโครงการสุขาดีมีความสุข มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยแบ่งงานเป็น 4 ฝ่ายทั้งฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายบริหารงบประมาณและแผนงาน มีการมอบหมายงานหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอความคิดเห็นในการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งนี้มีการส่งเสริมในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับสังคมชุมชน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น จัดหาทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้านนักเรียน 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในนวัตกรรม 3.1 การนำนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร Number One Model PDCA 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการร่วมกันกำหนดนโยบายแนวทางการดำเนินการในโรงเรียน โดยใช้แนวทางการบริหารจัดการ Number One Model ที่เน้นการทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้เกี่ยวข้องร่วมกันพัฒนาโดยบุคลากรมีส่วนร่วมผู้ปกครองชุมชนให้ความร่วมมือสนับสนุนภายใต้กระบวนการทำงาน PDCA ทุกขั้นตอน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีทักษะที่ดี ซึ่งในการนำ Number One Model มาใช้เป็นแนวทางในบริหารจัดการศึกษาทั้งนี้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้ใช้ทักษะในการนำเอาชีวิต จากประสบการณ์จริง สู่การลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ ด้วยตัวเอง 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถภาพทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การเข้าร่วมอบรมและการปฏิบัติตามนโยบาย 10 อของเขตพื้นที่ และนโยบายสร้างความสุขให้กับนักเรียนนโยบาย 9 ความสุข และการปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย เช่นคำสั่งเป็นคณะทำงานการแข่งขันกีฬาเขตพื้นที่ การเป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA งานวิชาการเขตพื้นที่กิจกรรมสร้างสุข เติมฝัน สร้างสรรค์สมรรถนะเด็กสงขลาเขต1เป็นต้น การร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้กับทัณฑสถานหญิงสงขลาในรายวิชาทักษะพื้นฐานเรื่องลูกเสือ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและให้ความเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ภาพความสำเร็จ ตามประเด็นท้าทายในข้อที่ 1 ได้มีการนำรูปแบบการบริหาร Number One Model มาใช้เป็นแนวทางในดำเนินการ ซึ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมคิด ร่วมทำร่วมดำเนินการ โดยได้มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ศีลธรรมและประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา อีกทั้งได้มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาไปพร้อมๆกัน ทั้งนี้โรงเรียนวัดบ้านพร้าว มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น จัดกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า การร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินโครงการสวนพอเพียงโรงเรียนวัดบ้านพร้าวอย่างเป็นรูปธรรม ภาพความสำเร็จประเด็นท้าทายข้อที่ 2 ในการส่งเสริมให้นักเรียนชั้นป.1 อ่านออกเขียนได้ ได้มีการเตรียมการร่วมกันของครู การดำเนินการด้านการอ่านการเขียนด้วยกระบวนการ Active Learning โดยมีการฝึกอ่านทุกวันจากง่ายไปหายาก การฝึกเขียนตามคำบอกคัดลายมือ การเล่าเรื่องจากภาพ และมีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามผลอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการอ่านการเขียนของนักเรียน ซึ่งครูได้จัดกิจกรรม Active Learning ให้ผู้เรียนในช่วงพักกลางวันและก่อนเลิกเรียน มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล ซึ่งผลปรากฏว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ Active Learning และครูผู้สอนมีสื่อ นวัตกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหาผู้เรียนในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ ภาพความสำเร็จตามประเด็นท้าทายข้อที่ 3 ด้านการพัฒนาสถานศึกษาให้ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ ปลูกฝังและเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างจิตสำนึกเพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัยให้แก่นักเรียนครู บุคลากร และให้ความรู้ตัวเอง ผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและจัดกิจกรรมเสริมทักษะประสบการณ์ที่เน้นการลงมือปฏิบัติเชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ได้แก่การประชุมพยาบาลเบื้องต้นจัดกิจกรรมสอดแทรกด้านความปลอดภัยสถานศึกษา มีการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนและครู มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่ปลอดภัย ด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ในพื้นที่ชุมชนร่วมกัน เช่น ข้อมูลสำหรับการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว มีการมอบหมายผู้ประสานงานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน ซึ่งผลการดำเนินการทำให้สถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนวัดบ้านพร้าว มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนและครูบุคลากรได้รับความคุ้มครองดูแลให้มีความปลอดภัยจากภาคีเครือข่าย ผลงานโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ผลงานโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมอบเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนวัดบ้านพร้าวเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และได้รับรางวัลสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับดีเด่นจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ผลงานผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นางนัศยาวรรณ ถ้ำเสือได้ผ่านการอบรมพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นางนัศยาวรรณ ถ้ำเสือได้ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาด้านจิตวิทยาเพื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อปฏิบัติหน้าที่เครือข่ายนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนจำนวน 18 ชั่วโมง ผลงานครู ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1และสถานศึกษาในสังกัด กิจกรรมที่ 2 พัฒนาผู้รับผิดชอบงาน ICT ของสถานศึกษาในสังกัด ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมกิจกรรมถอดบทเรียนสู่ความเป็นเลิศของเด็กพิการ 9 ประเภท ด้านบริหารจัดการโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวมปีงบประมาณ 2567 ได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพครูประถมวัยเพื่อการพัฒนาทักษะทางสมองรุ่นที่ 1 ผลงานนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านพร้าวได้เป็นตัวแทน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทฟุตบอลชายอายุไม่เกิน 12 ปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ได้มอบเกียรติบัตรผ่านการอบรมโครงการส่งเสริมพัฒนากิจกรรมสภานักเรียนในสถานศึกษา นักเรียนได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาอาเซียนระดับประถมศึกษางานวิชาการโรงเรียนสงขลาวิทยาคม นักเรียนได้แสดงศักยภาพพิเศษด้านดนตรีไทยและการรำมโนรา ซึ่งเป็นกิจกรรมเด่นของนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านพร้าวในการร่วมแสดงในงานหรือกิจกรรมของชุมชน เป็นประจำ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ